ครับอาจารย์ตะกรุดอะไรครับ
อันนี้เป็นตะกรุดจันเพนปี
จันเพน 65 คืนวันเพ็ญปี2565ที่ผ่านมานะครับ
65 เสกน้ำมนต์เดือด
เสกน้ำมนต์เดือดนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงให้ดู นี่เป็นเนื้ออะไรครับอาจารย์
ตะกั่วดีบุก
ตะกั่วกระดีบุกนะครับดอกใหญ่ดอกเล็ก
ตะกั่วดีบุกเลย
ตะกั่วดีบุก มันไม่ใช่ผสมกันผสมกันมา
ผสมกันมา
อ๋อผสมกันมาเป็นตะกั่วดีบุก คือถ้าทุกคนนึกถึงพระอาจารย์ใจวัดพญาญาติซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับแล้วก็มีหลวงพี่มี่เนี่ยครับเนาะเป็นผู้ช่วยเนาะดูแลวัตถุมงคลเนี่ยถ้าทุกคนจะเห็นถึงว่าวัตถุมงคลที่เป็นไฮไลท์จุดเด่นของหลวงพ่อก็คือ
ตะกรุด
ตะกรุดนะครับตะกรุดจันเพนนี่นะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ที่ ทุกคนจะรู้ว่า พิธีจันเพนของวัดพญาญาติเนี่ย
โด่งดัง
โด่งดังเนาะเป็นไฮไลท์นะตะกรุดนี้ครอบจักรวาลไหมครับหรือมีด้านไหนครับอาจารย์
ครอบจักรวาลหมดครับเมตตาแคล้วคลาดส่วนมากหลวงพ่อจะเป็นเมตตาหมดครับ
ไม่ตาหมดนะครับนี่มีตัวเลขชัดเจนนะ
เขียนหนังเสือให้เป็นเสือใจดียังมีแล้วเนี่ย
นี่มีโค้ดชัดเจนมีตัวเลขไหมครับอาจารย์
อันนี้ไม่มี
มีตัวพศนะ
ไม่ได้รันเลขครับ
พศนะครับ
รันเลขจะมีเฉพาะ
ตะกรุดตะกัว
ตะกรุดคือว่า ผู้ช่วย ที่มาช่วยงาน
รูปหล่อ อ๋อ
มีแค่59ดอก
ผู้ช่วยงาน59ดอกส่วนอันนี้399
ดอกใหญ่5559
559ดอกเล็กแล้วครับ
359
อ๋อดอกตะกรุดเล็กนี่สร้างน้อยกว่าเหรอ
ใช่
น้อยสร้างเยอะน้อยสร้างน้อยกว่า
เล็กจางน้อยป่ะ
ใหญ่นี่559นะครับเล็กนี่359ครับพุทธคุณ
เมตตาแคล้วคลาด ได้หมด
ทุกได้หมดได้ทุกอย่างนะนี่นะครับก็คืออยู่ที่วัดพญาญาติพิธีจันเพญ
ปีนี้มีจันทรุปราคาด้วยนะ
จันทรุ ขอหลักดักทรัพย์ได้ไหมขอตังค์ได้ไหมหลวงพ่อครับผมลำบากลูกค้าโอนตังค์ให้หน่อย
ก็แล้วแต่เราคิดเลย
ขอให้กลับไปนะขอให้ได้นะ ขอให้ได้นะกลับไปขอให้ได้นะเพราะว่า เละละตอนนี้มานะโดนละ
โดน
โดนละบาทใหญ่ละ เพราะพี่โอนี่รวยไปแล้วนะฮะผมไม่ได้พี่โอหัวล้านผมนี่ผมต้องสู้กัน ตายไปข้างหนึ่งนะฮะว่าเขาแซงหน้าไม่ได้นะครับเราต้องมาตามนะครับ โอเค